เฮ้ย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  อ่ะอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับผมต้นครับ
สวัสดีครับผมทุเรียนครับ และนี่คือรายการ
บรรเลงครัวทั่วไทย นั่นไง
ไม่ได้ซ้อมมาไงไม่ได้เตรียมมาก็เอาง่ายแอะไปก่อน
นะ <laughs> เขาอาจจะยังไม่ตื่นก็ได้
อืม
เราไปปลุกเขาไหม
ตื่น
อ๋อโอเคเขาตื่นแล้วโอเคครับครับ
โอเคตื่นแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับบรรเลงครัวทั่วไทยครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปพบกับวิถีพื้นบ้านอันนำไปสู่อาหารพื้นถิ่นวันนี้เราจะไปจังหวัดที่รถติดมาก
จังหวัดที่รถติดมาก จังหวัดเชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
จังหวัดอะไรครับผม
เพชรบุรีตัดใหม่ครับ
อันนั้นถนน
จังหวัดเพชรบุรี
แหมคุณนี่เรื่องเกี่ยวกับชื่ออะไรนี่คุณสามารถดึงเข้ามาพัวพันกันได้หมดเลยนะ
ว่างไงไม่มีอะไรทำเมื่อพูดถึงจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราก็จะนึกถึง
ครับ
สูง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 
ตาลโอ้โหเพชรบุรีใครก็รู้
เฮ้ย ถูกครับ
ครับผม
หลายคนจะคิดนะครับว่าต้นตาลหรือว่าตาลตะโนดหรือว่าคนที่นั่นเรียกว่าต้นตะโนดเนี่ยนะครับ
ครับ
จะกินได้แต่ลูกตาลเป็นผลไม้หรือว่าจะเป็นน้ำตาลสดมาดื่มชื่นใจเฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วนะครับคนที่นั่นนั้นนำตาลตะโนดมาทำเป็นอาหารคาวด้วย
ครับ จริงหรือ
จริงสิ อย่ามาอย่าไม่เอาอย่าไม่เอาอ้าว
แน่ โอเคไม่เล่นไม่เล่น ครับผม
หลายเมนูด้วยกันทีเดียวนะครับจะเป็นอะไรบ้างไปชมกันเลย
ปั๊บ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 
วันนี้รายการบรรเลงครัวทั่วไทยผมพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดขึ้นชื่อเรื่องต้นตาลซึ่งจังหวัดเพชรบุรีเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวครับเสน่ห์ของเพชรบุรีคือทิวทัศน์ดงตาลที่เรียงรายสองข้างทางและความหวานของน้ำตาลโตนดหลายคนคงเคยได้ยินสุภาษิตคำพังเพยที่ว่าหวานเหมือนน้ำตาลเมืองเพชรนะครับซึ่งทุกวันนี้คุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากต้นตาลของเพชรบุรีก็ยังคงมีชื่อเสียงไม่แพ้ใครซึ่งต้นตาลให้อะไรได้มากกว่าที่คิด ที่สำคัญสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูแต่จะมีเมนูอะไรบ้างต้องติดตามกันให้ได้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาตาลโตนดบ้านไร่กลางจังหวัดเพชรบุรีนะครับนัดกับคุณพ่อจำรัดเอาไว้คิดว่าน่าจะอยู่ข้างในนะครับเรียกเลยดีกว่าตามสูตรครับพ่อจำรัดครับอยู่ไหมครับ
ดูครับ
อ่ะอยู่ครับเอามามามาโอ้มาแล้วสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับอ้าวมาใกล้ๆทางนี้นิดนึงนะครับ
สวัสดีนะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับอันนี้พ่อนี่ใครเนี่ยพามาด้วยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
หลาน
หลานชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> ในมืด
ชื่อมืดครับ
ชื่อมืดนะครับอ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่า ตัวสืบทอด ตัวตายตัวแทนนะพ่อนะ
อ๋อ อ่า
หลานเคยครับ
เป็นหลานเขยด้วย พ่อทำตาลมาเนี่ยกี่ปีแล้ว
ได้นับพอซ้อมแต่ก็ยังได้ออกปอซีไหมนะ
ออกป สี่ ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดโอ้ยประสบการณ์เด็กๆครับเพิ่งห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าปีแล้วพ่อ
<laughs>
ห้าสิบกว่าปีโอ้โหฉะนั้นเรื่องตาลนี่บอกเลยรู้หมด
ก็พอได้
ก็พอได้นะแม่ถ่อมตัวนะ
<laughs>
<laughs> ถ่อมตัวเอาอย่างนี้ดีกว่านะพ่อนะ พี่มืดนะ พาผมไปทำให้เห็นกับตาหน่อยได้ไหม
ได้
ได้นะพ่อนะเอางั้นต้องใช้อะไรบ้างพ่อพาเอาเอาอะไรต้องใช้เตรียมอะไรไปบ้าง
ไม่ขาบเนี่ย
ไม่ขาบอะไรเอาเอาไปไปขนไปให้หมดเลยครับไป ตานี่เราทำได้ทั้งปีอะ
ทำได้ทั้งปี
เรียกว่าทำจนกว่าน้ำมันจะหมดต้นแห้งไปก็เปลี่ยนต้นทำไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
หน้าไหนที่ว่าน้ำตาลมันจะออกเยอะเป็นพิเศษมีไหมเป็นหน้าฝนน้ำ
เมเมเมตาดิ
เมษานี่โอ้
อ่ากำลังเยอะ
ถ้าอยากกินน้ำตาลสดเมืองเพชรนะครับที่
อ่า
เด็ดเด็ดอร่อยอร่อย ก็ต้องประมาณเมษา
ครับแมนเมษานั่นแน่นอน
แม่นี่เรามาเขาเรียกมาช้าไปหน่อยนะ
อ่า
มาช้าแต่ยังพอมีนะพ่อนะ
อ่า
เดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรพ่อ
จะขึ้นไปปีนไปเอากระโนดนู่น
กระโนดอะไรกระโนด
ลูกตาล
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 ภาษากลางเรียกลูกตาลภาษาพื้นที่นี้ก็เรียกว่าโยงกระโนด
แถวเพชรนี่ โยงกระโนด
โยงกระโนดทวงทวงหรือโยง
ทวงกระโนดโยงกระโนดโอ้โหเป็นศัพท์เฉพาะขึ้นมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อ่า อ่า
แล้วเชือกนี่ไว้อะไรเอาไว้โยงมันเนี่ยนะ
เอาโยงไปผูกผูกงวงตาลลงมา
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ให้มันห้อยลงมามันจะได้ไม่ล้นมาช้ำ
ค่อย อืมเพราะว่าถ้าตัดโชะล่วงเพละเลยนี่
มันไม่ใช่มะพร้าว
พังหมด
ผิวมันบางฟ้า
พังหมด
พังหมดฉะนั้นมีดนี่ต้องมีติดตัวทุกคนเลย
มีทุกคน
อ้าวงั้นพ่อครับทุกอย่างพร้อมเชือกมีเอาไว้โยงมีดมีพร้อมพระองค์มีอะไรมีทุกอย่าง
อ่า อ่า
เอานะพ่อนะผม รอกินอยู่นะ
ได้เลยเดี๋ยวลงมา
เอารออยู่ครับพ่อ เดินเลยครับ โอ้โห เมื่อเราได้ลูกตาลอ่อนมาแล้วเราต้องปอกเปลือกแล้วหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนำไปต้มก่อนนำมาประกอบอาหารนะครับส่วนลอนตาลหวานอร่อยสดๆแบบนี้แม่ผมกินซะเพลินเลยครับลืมไปว่าจะต้องเก็บไว้ทำเมนูของหวานของเราในวันนี้อืมแต่จะทำไงได้ล่ะก็มันอร่อยจริงๆนี่ครับ ต้องบอกว่าชาวบ้านที่นี่เก่งมากๆครับทุกๆเช้าชาวบ้านจะเก็บกระบอกไม้ไผ่ที่รองน้ำหวานจากช่อดอกของต้นตาลหรือที่เรียกว่างวงตาลมาทั้งคืนครับจากนั้นนำน้ำหวานมากรองเอาเปลือกไม้พยอมออกก่อนที่จะนำไปเคี่ยวเปลือกพยอมนี้จะช่วยไม่ให้น้ำตาลสดในกระบอกบูดเสียได้ง่ายชาวบ้านจะใส่ลงในก้นกระบอกไม้ไผ่ก่อนนำไปรองน้ำหวานทุกครั้งส่วนลูกตาลที่จะนำมาปรุงอาหารนั้นก็ต้องเลือกที่อ่อนพอดีไม่แก่จนเกินไปจึงจะนำมาประกอบอาหารได้ทั้งลูกครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้วัตถุดิบจากที่สูงมาแล้วนะครับนั่นก็คือลูกตาลทั้งหลายทั้งแหล่นะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของสาวๆจะทำอะไรให้เราทานกันด้วยนะครับตอนนี้ต้องสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูซิมนะครับผมและนี่คุณย่า
ค่ะ ย่าเชื้อค่ะ
คุณย่าเชื้อนะครับคุณย่าสวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูจากลูกตาลอะไรบ้างครับ
เมนูแรกเลยนะคะ
ครับผม
ก็ลูกตาลลอยน้ำตาล
อ่านี่นี่หัวตาลนะครับส่วนหัวมัน
ค่ะ หัวตาล
เอาไปต้มในน้ำตาลสดมาแล้วนะครับอันนี้จะทานกับอะไรครับ
น้ำตาลสดค่ะ แล้ว ทานกับน้ำพริกมะม่วง
น้ำพริกมะม่วงนะครับอ้าวงั้นก็
ยังไม่ได้เป็นน้ำพริกนะเนี่ยยังเป็นมะม่วงค่ะ
ยังไม่เป็นน้ำพริก ยังเป็นมะม่วงอยู่งั้น
ยังเป็นมะม่วงอยู่เดี๋ยวคุณย่าแสดงฝีมือนี่แหละ
ลุยเลย ชอบเผ็ดเผ็ด
อ่า มาเลยค่ะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรียกว่า
พอละ
ลงจากต้นปุ๊บเข้าครัวเลยนะครับ
ค่ะ
ลุยเลย
ค่ะ ดัง
ส่วนใหญ่เนี่ยเมนูวันนี้ก็มีลูกตาลเป็นส่วนประกอบทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะใช่
กะปินะครับอ่าใส่เข้าไปประมาณสองหัวแม่มือนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ปอกอันนั้นนะหมด
ต้องหกแบบนี้นะถึงจะอร่อยแล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิม
แม่ไม่ถอนใช่
อืมครับ
อันนี้นี่นี่นี่ แต่ไม่ต้องใส่เต็มทัพพีนะย่า
ถ้าใส่เท่าไปเท่าปริมาณกะปิก็ไม่ต้องกินแล้วครับทีนี้เค็มปัดเล่ย
ค่ะ ค่ะ ใช
นี่อายุเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ย
ย่าอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้ายกยกสิบหกยน
อ่า
สิบห้ายกเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับถ้าจะคุยก็ไม่รู้เรื่องนะ
ยังไม่ยอมแก่ไง
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
จ้า
ไอ้ยา โอ้โห
เออขึ้นตาลนะ
ยังปีนต้นตาลอยู่ใช่ไหมก่อนหน้านี้
ค่ะ
โอ้โห
เลิกมาสองปีแล้ว
เพิ่งเลิกไปตอนแปดสิบ
เลยให้มาตำน้ำพริก
เดี๋ยวบุบุหน่อย
อ่าบูบูสักนิดนึงพอพอให้น้ำมันออกหน่อยนึง อันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ไม่ต้องน้ำพริกก็อร่อยแล้ว
เป็นหัวของไอ้ตัวลูกตาลนะลูกตาลอ่อนนะเอาเฉพาะส่วนหัวมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปต้มในน้ำตาลสดอีกทีหนึ่ง
น้ำตาลสด
ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความหวานความกรอบของการที่มันเป็น
ต้องใช้น้ำตาลเปล่าย่า
หัวอ่อนนะครับฉะนั้นเนี่ย
ใส่ใส่
ใส่นี่
มันจะหวานชื่นใจเพราะต้มด้วยน้ำตาลสดอีกทีหนึ่ง
หน่อย ใช่ค่ะ ใครขโมยน้ำตาลย่าไปแล้ว
น้ำตาลนี่เราก็ทำกันในนี้เลย
น้ำตาลโตนดอะค่ะ
มันจะอร่อยเปล่า
มึงท่าจะอร่อยไหมเนี่ย
โอ้โหคลุกกันอย่างนี้เลย
อร่อยสิเนาะ
เรียกว่าเป็นกึ่งน้ำพริกกึ่งยำนะ
ใช่ เคล็ดลับความอร่อย
ครับผม
ต้องมีน้ำล้างครก
อ๋อ
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะแห้งไป
เห็นไหมเนี่ยวิธีการ
บดเอาเศษเอาเศษหินแตกผสมเข้าไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ อร่อยตรงนี้แหละค่ะ
โคละเข้าไปอ๋อ
อืมอืมอืม ค่ะ
กึ่งกึ่งน้ำพริกกึ่งยำนะแต่ว่าโดยหลักเนี่ยเนื้อจริงๆเป็นน้ำพริกนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช้ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
อืมใช้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับน้ำพริกมะม่วงแค่เห็นหน้าตาก็เล่นเอาผมนี่น้ำลายไหลเลยล่ะครับ แล้วเมนูต่อไปนี่คืออะไรครับครูครับ
ต้มสีนวลค่ะ
ต้มสี ทำไมมันถึงถึงชื่อต้มสีนวลเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สีมันนวลนวลไง
งั้นใส่อะไรบ้างครับนี่
ค่ะ
อืม
ตะไคร้
ข่าตะไคร้
ใบมะกรูดไก่
โอเคครับไก่นะครับ
ที่สำคัญนะเนี่ย ลูกกะลิงปิง
ตะลิงปลิงงั้นวิธีการทำครับครูครับ
ค่ะเอากะทิใส่หม้อเลยอันดับแรกค่ะใส่
กะทิใส่หม้อนะครับต้มแล้วใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้ว
ใส่เกลือหน่อย ใส่เกลือหน่อย ใส่หน่อย ใส่ข่าตะไคร้
ครับผม
ถ้าชอบข่าเยอะก็ใส่เยอะนะ
อืม
พอมันเดือดนะ เราก็ใส่ไก่เลย
ครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปให้สุกนะครับ
ค่ะ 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 เนี่ยเดี๋ยวได้ทานละ
นี่
ใส่กะลิงปิง เอาแค่ครึ่งเดียวก่อนเนาะ
ครับผมได้ครับไอใบมะกรูดนี่เราเอาไว้
เอาไว้โรยหน้าแต่งหน้าไง
โรยสุดท้ายนะครับ
ใช่
เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าต้มสีนวลนั้นจะนวลจริงหรือไม่แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูที่สองต้มสีนวลหน้าตาเหมือนต้มข่าไก่แต่รสชาติจะเหมือนหรือไม่อีกสักครู่ได้ชิมกันอย่างแน่นอนครับ เมนูนี้คืออะไรครับครูครับ
เอายำหัวตะโนดค่ะ
ยำหัวตะโนดเป็นยังไง
ค่ะก็เอาหัวตะโนดมาเค้าๆกันไง
คือโทษนะครับที่เรียกว่ายำเนี่ยผมดูแล้วมันทำไมเครื่องยำมันเยอะอย่างนี้อ่ะ
เยอะมากเลยไม่ค่อยมีใครทำอะค่ะ
เออมัน โอ้โหมันหาทานยาก
ค่ะ
อ้าวงั้นก็ทำเลย <laughs> อ้าวมีอะไรบ้างครับใส่เลยครับ
ค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีที่สำคัญก็คือหัวตะโนด
ครับผม
เดิมเนี่ยหัวตะโนดเนี่ยเขาจะไม่ไม่ต้ม
อ่า
นะคะเขาก็ใช้หัวตะโนดที่ซอยมานี่แหละเอามาคั้น
ธรรมดาเนี่ยเมื่อกี้
เอามาคว้านกับเกลือแล้วก็บีบน้ำออกให้หมด
ซอยมา ครับผม ครับ
มันจะได้ลดความฝาดความขม
ครับผม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเรามาลวกหน่อยอะความขมมันจะลดลง
ยิ่งง่ายยิ่งยิ่งความขมก็ยิ่งหายไปนะครับก็ต้ม
ค่ะ เร็วขึ้นค่ะ เร็วขึ้นค่ะ
อันนี้ต้มน้ำธรรมดาไม่ได้ต้มในน้ำตาลสด
น้ำธรรมดาค่ะค่ะไม่ได้ต้มน้ำตาลสด
ครับผม
นะคะ แต่ที่สำคัญของยำตัวนี้เครื่องปรุงของมันเนี่ยมันเยอะ
โอ้โหผมดูแต่ละอย่างนะ
มันเยอะมาก
มีใบมะกรูดผักชีกุ้งแห้งมะนาวกะทิหมูย่างน้ำตาล
แล้ว ค่ะชี ถ้าไม่มีหมูใช้ไก่ก็ได้นะคะ
ไก่ก็ได้นะฮะมีน้ำ
คนที่ไม่ทานหมู
น้ำตาลหอมกระเทียมเจียว
ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวขูดเอาไปคั่วด้วยพริกถั่วลิสง
ค่ะ
จำไม่ได้อะไร
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้เออ
ตะไคร้ค่ะ
อ้าวเริ่มเลยนะครับ
ลองนะคะ
โอเค
ค่อยๆอันดับแรกนะคะใส่เลยค่ะ
ครับผม แล้วใส่อะไรต่อก่อนครับ
แล้วก็ใส่ตะไคร้
ตะไคร้นะครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมล่ะครับ
ตะไคร้เนี่ยมันแข็ง
อ๋อต้องใส่ลงไปคลุกก่อนเนาะนี่
มันต้องเอาเขาค่ะ มันเอาไปเขา
คือได้ไปใส่ทีหลังเนี่ยได้คลุกแป๊บเดียวมันจะไม่ทันหายแข็ง
มันมันจะไม่เข้ากับเนื้อตะโนดแล้วก็เครื่องปรุงตัวอื่น
อืมครับผม
เนี่ยเขาให้เข้ากันเนี่ยค่ะ
ครับผม
เราเราก็ใส่กะทิเนี่ย
อ่าใส่กะทิเลยนะครับ
ใส่กะทิ ค่ะ
เอาตามเหมาะสมกับครู
ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่พวกน้ำตาลเครื่องปรุงนะคะใส่ไปได้เลย
ครับผม
ค่ะ
เอางั้นน้ำตาลก่อนนะครับ
ค่ะ จ้ะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บเลยค่ะหัวหอมอ่ะ
อ่าเอาหอมมาอ่าผมเรียงตามนี้มาเลยนะครับ
หอม ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ใส่หมูย่างใส่หมดเลยค่ะหัวหอมใส่แล้วมันหอมดีค่ะ
หมดเลยนะครับ อืม
ใส่หมูย่างลงไปได้เลยค่ะ
หมูย่างหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะแต่เวลากินเราเลือกกินนะเพราะกินหมูแล้วจะทำให้แก่ไวถั่วป่น
อืม ถั่วป่นนะครับถั่วลิสงคั่วป่น
ค่ะ ค่ะ ใส่แล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วค่ะ
พอแล้วบอกนะครับ
กุ้งแห้งใส่เลยมะพร้าวใส่ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่า บอกนะครับพอเท่าไหร่เมื่อไหร่บอกนะครับ
ใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ ใส่มะพร้าวคั่ว พอใส่มะพร้าวคั่วแล้วเริ่มหอมแล้วเห็นไหมอันนี้
บีบมะนาวนะครับครู
ค่ะได้เลย พอแล้วค่ะ ใบมะกรูดเลยจะเสร็จแล้วนะ
ใบมะกรูดนะครับโอเคครับ
ค่ะ
ใบมะกรูด
ค่ะ ชอบเยอะไหมใบมะกรูดเนี่ย
เฉยๆอันนี้
ค่ะใบมะกรูดได้กินแล้วเป็นเป็นยาขับระบายด้วยนะ
อ๋อเป็นสมุนไพรด้วยนะครับโอเค
ค่ะใช่
ชีนี่โรยสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
พริก กับ
พริกได้
กระเทียมเจียว
กระเทียมเดี๋ยวใส่โปะหน้าเลย
ใส่โปะหน้านะครับฉะนั้นเอาพริกมาก่อนเนาะ
ค่ะ เอาพริกมาหน่อยๆพอไม่ต้องเยอะนะคะ ชอบไหมชอบเยอะไหม
เอาคร่าวๆพอเดี๋ยวตักตักเยอะ
อืมค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเผ็ดมากเนาะ
อืม
ค่ะเอาผักชีใส่ได้เลยค่ะ
ผักชีนะครับ
นะคะไม่ต้องหมดนะคะ ค่ะ
ผักเสร็จแล้วนะครับอ้าวงั้นเดี๋ยวเราตักใส่จานมาก่อนเลยนะครับ
เสร็จแล้ว ค่ะ แล้วก็เราก็จะโรยกระเทียม ค่ะ
แล้วก็กระเทียม
คุณครูไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่าอ่ะต้องลองชิมนะ
อืมทำก็ต้องอร่อยครับเดี๋ยวเราได้ชิมแน่ครับ
ค่ะ ค่ะ
โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว
ค่ะ กระเทียมเจียว ค่ะ
เสร็จแล้วครับยำหัวโหนดโชคดีของผมจริงๆครับที่วันนี้จะได้กินเมนูนี้เพราะว่าหากินยากมากๆครับ เป็นอันว่าสำเร็จครบถ้วนสำหรับเมนูข่าวแต่ว่ามีของข่าวมันก็ต้องมีของหวานนะครับมาเพชรบุรีเมืองต้นตาลแต่ไม่ชิมลูกตาลลอยแก้วเห็นทีจะไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงเมืองเพชรครับ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับเอาของไปวางหน่อยเดียวปอกอะไรกันเต็มไปหมดครับเนี่ยทำอะไรครับ
เราเอาเปลือกออก
ครับผมอันนี้เมนูต่อไป
ค่ะ
คืออะไรครับครู
ลูกตาลลอยแก้ว
ลูกตาลลอยแก้วอ๋อเราเคยเห็นนะครับก็คือลูกตาลอย่างนี้แหละอ่าปอกปอกเสร็จก็ไปต้มในน้ำเชื่อม
ค่ะ แต่นี่ไม่ใช่น้ำเชื่อมนะคะ
อันนี้ไม่ต้มใส่น้ำเชื่อมเหรอครับ
ค่ะ
แล้วจะต้มใส่อะไรครับ
ใส่หม้อ
ใส่หม้อ
แต่หม้อของเรามีน้ำตาลใส
อ๋อก็คือไอ้น้ำตาลที่เราเอามาจากต้นเนี่ยนะครับเอามาใส่หม้อแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าลูกตาลต้มในน้ำตาลสด
ค่ะ
อีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยความหวานมันจะไม่ได้หวานแบบ
แบบน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย จะหวานแบบ
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลตะโนด
ทีนี้พอเวลาที่เราหั่นเนี่ย เราเอาน้ำออกไปให้หมดก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำออกไม่หมดเนี่ยพอ
อืม มันจะไปปนกับน้ำตาล
ใช่มันจะปนกับน้ำในในลูกตาลเนี่ย แล้ว
น้ำน้ำในลูกมันจะไปปนกับน้ำตาล
แล้วพอเรา ไม่ใช่น้ำเนี่ยน้ำน้ำล้างเนี่ยมันก็จะจืดไง
อ๋อ ครับผม อืมครับผม
แต่ถ้าเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่เห็นไหมคะเนี่ย
อ่ามันมีน้ำอยู่ข้างในข้างในตัวเนื้ออีกทีนะครับ
นะคะมันจะวิ่งข้างค่ะ
อ่าเห็นเห็นเลย
แล้วก็นี่เลยถ้าสมมุติเราชอบคำใหญ่เราก็ครึ่งหนึ่งเนี่ย
หั่นครึ่งครับผม
ค่ะ ถ้าเราชอบคำเล็กๆเราก็ซอย
ก็หนึ่งสี่หั่นหั่นสี่
ค่ะถ้าใครชอบเล็กอีกก็ซอยไปอีกเราคุณย่าก่อนเนาะ
โอ้โห เรียกว่า คนเพชร
มีเทคนิคด้วยนะนี่คะเวลาทำเนี่ยต้องปอกให้สะอาดนะ
อืม
เพราะถ้าปอกเนี่ยมีเปลือกนิดเดียวเนี่ยมันจะทำเวลาต้มมันจะแดง
อ๋อเปลือกเปลือกมันจะกลายเป็นสีแดงขึ้นมาเลย
ไม่ใช่ค่ะน้ำที่เราต้ม
หนอน้ำน่าจะเสียจะกลายเป็นสีแดงไปเลยใช่ไหมครับ
เป็นสีออกเป็นสีชมพูแดงแดงแดงมันก็ไม่น่าทาน
อืม อ่าครับผม
เพราะว่ามันมันเปลือกนี่ในเปลือกมันจะมียางอยู่
มันมีความฝาดอยู่
ค่ะอ้าวคุณย่า เอาลงหม้อคุณย่าเอาลงหม้อได้เลยเนี่ย
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนแน่ทำอะไรต้องล้างมือก่อน
มาเลยคะเราลงหม้อเลยนะคะ ลงหม้อเลยนะคะ
โอเคครับลงไปเลยครับอ่า
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะน่ากิน
ลงหม้อแล้ว ทีนี้ก็รออีกประมาณ
สักยี่สิบนาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ
ยี่สิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วลูกตาลลอยแก้วก็จะพร้อมรับประทานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำเร็จเสร็จสิ้นครบทุกเมนูทั้งอาหารคาวและอาหารหวานสรุปว่าน่ากินทุกเมนูครับมื้อนี้ผมต้องเจริญอาหารมากๆแน่นอนเลยล่ะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับครบทุกเมนูแล้วตอนนี้ได้เวลารับประทานแล้วครับขอชิมนิดนึงนะนี่เริ่มจากเมนูแรกนะ
เมนูแรก แต่มันต้องกินกับอันนี้
ต้องกินกันนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
โอเคครับ อืม
เราก็ต้องกินกับไอ้เนี่ยเนี่ย
พอใจมันก็จะเหมือน ถ้าเปล่าๆนะครับมันเหมือนน้ำพริกกะปิทั่วไปแต่ว่ามันจะได้มะนาวมันจะเอ้ได้มะม่วง
ได้มะม่วงค่ะ
มันก็จะเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนะครับแต่จุดสำคัญอยู่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่ อันเนี้ยหัวตาล เนี่ยหัวตาลเนี่ยคุณทุเรียนกินคนเดียวเนี่ย
อืม นึกว่าจะฝาดนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ฝาดเออฝาดน้อยมากนิดเดียวนั่นเองจะออกหวานหอมด้วยแล้วก็กรุบๆด้วยนะครับ
หอมด้วยนะหอม ลองอันนี้อีก
อืม
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ขึ้นชื่อเลยนะคะเนี่ยอันนี้ขึ้นชื่อเลย อะไรคะเนี่ยยำ
ยำหัวโตนด
ค่ะ ค่ะ
มันจะหอมสมุนไพรนะมันจะผสมเมี่ยงนะผมว่ามันรสชาติผสมไม่คล้ายเมี่ยงนะครับมันจะกลมกล่อมไปอีกแบบหนึ่ง
มันคล้ายๆเมี่ยงใช่ไหม ค่ะ
ความรู้สึกของสมุนไพรที่มันหอมอยู่ในปากเนี่ยนะครับ แล้วก็ความกรุบกรอบของไอ้ตัว อ่า
พวกเครื่องคั่วเครื่องเคียงค่ะ
เครื่องคั่วพวกถั่วอะไรมันจะ มันเหมือนข้าวก็ไม่ใช่เหมือนหวานก็ไม่เชิงเป็นรสชาติที่น่าสนใจแปลกดีนะครับแต่ผมว่าภาพรวมเอาง่ายๆนะ
ใช่ ค่ะ
อร่อย อย่างสุดท้าย ต้มสีนวลเดี๋ยวผมขอชิมน้ำหน่อยฮะรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ ต้มต้มต้มสีนวลนี่เขาแปลกกว่าที่อื่นตรงที่มันมันจะมีตะลิงปิง
ขอขอชิมตัวน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ ถึงรสชาติเลย
คล้ายๆขาไก่ แต่ว่า
มันต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงที่ว่านี่นี่นี่ครับ
อ่าค่ะ
อืมก่อนต้มนี่ตะลิงปลิงนี่
ลองกิน ค่ะใช่
อือหือหวานตาปิดเลย
ใช่ลองกินตอนนี้สิมันเป็นยังไง
ตอนนี้นะครับพอลองต้มดูนะครับ
ค่ะ อร่อย
หวาน
ค่ะ
ไม่เปรี้ยว
เหรอ
ผมว่ามันเปรี้ยวน้อยลงเพราะว่ามันก็จะได้ความเปรี้ยวจากตะลิงปลิงได้ความเค็มเราใส่เกลือไปหน่อยนึง
ค่ะ
ความมันจากกะทินะครับ
ค่ะ
มีอ่ะพริกก็ได้เผ็ดแล้วรสชาติมันก็ กลมกล่อมนอกจากสีมันจะนวลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยมันนวลนวล
มันนัว
กลม มันนวลมันนัวมันแบบ กลมไปหมดนะนี่จะสังเกตนะครับคุณผู้ชมครับว่า ทุกอย่างในนี้เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับตาลทั้งนั้นเลย
ค่ะ
รวมถึงของหวานของเราก็เป็นตาลลอยแก้วเป็นตาลต้มในน้ำตาลน้ำตาลที่ต้มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็สามารถ
ไปทำเป็นน้ำตาล
รับประทานเป็นน้ำตาลสดได้ด้วยนะครับชุมชนแถวนี้ผูกพันกับ
ค่ะ
ตาล
ค่ะ
หรือที่เรียกว่าตะโนด
ก็เรียกว่าเป็นอาชีพรองอีกอาชีพหนึ่งที่เขาทำรองจากการทำนา
อืมก็คือ ทำนาไปด้วยถึงเวลาหน้านา
หน้านาก็ทำนา
ทำนา พอหมดหน้านาก็
พอ ทำตาล
ทำตาลทำตะโนดกันนะครับยังไงวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูมากนะครับที่ให้เกียรติในเรื่องของอาหารการกินให้เราได้ฝากท้อง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแม่มากนะครับโอ้โห อร่อย
เดี๋ยวให้ยกไปหมดนี่เลย
ชอบ
ค่ะ
นะครับผมฉะนั้น งั้นไม่ต้องแม่บอกแล้วอ้าวไม่ต้องพูดมากทานเลยงั้นลุยกันเลยครับคุณผู้ชม
ลุยค่ะ ค่ะ
และวันนี้ผมอิ่มเอมในบรรยากาศและรสชาติอาหารจริงๆครับฝีมือการทำกับข้าวของแม่เชื้อและครูซิมอร่อยมากๆเลยครับยิ่งกินข้าวชมวิวท้องนาในบรรยากาศฝนตกแบบนี้แม่มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะครับผมอยากให้ลูกหลานชาวเพชรบุรีหันกลับมาให้ความสำคัญกับต้นตาลเพราะนอกจากที่จะนำมาทำเป็นอาหารคาวหวานได้แล้วยังเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านได้อีกด้วยอือหืออิจฉาคนเมืองเพชรบุรีจริงๆครับ นี่แหละครับ คนไทยของเรานะครับช่างคิดช่างพลิกแพลงช่างประยุกต์อยู่ใกล้ที่ไหนมีวัตถุดิบอะไรมากก็ใช้วัตถุดิบนั้นหัวตะโนดหรือหัวตาลนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเอามาทานทั้งอย่างนั้นเลยเนี่ยมันจะฝาด
ครับ อืม เออผมจะถามอยู่ว่ามันมันเป็นมันคือคือถ้ายังไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยกินแล้วมันจะฝาดฝาดใช่ไหม
จะฝาดฝาดทางแก้ของเขาครับเอาไปต้มในน้ำตาลสดที่ได้จากต้นตาลต้นนั้นเลย
อืม
ก็ทำให้ความฝาดหายไปแล้วก็ทำให้หวานด้วย
อื
นี่แล้วก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับต้นตาลเนี่ยเอามาทำได้หมดมีประโยชน์ทุกส่วนว่าอย่างนั้นเถอะ
ม ไอ้ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือที่มันเหมือนคล้ายๆต้มข่าไก่ไอ้ไอ้สี
อ๋อต้มสีนวล
สีนวลเนี่ย
คือสีมันนวลรสชาติมันนวลกินแล้วกลมกล่อมชื่นใจลักษณะอย่างนั้น
ไม่เคยสักครั้ง
มันใส่กะทิเดี๋ยวมันจะบูด
คือถ้าเอามาเนี่ยกลัวมันจะบูด
เออก็เลยไม่ได้เอามาฝาก
ทีหลังก็ชวนผมไปผมเนี่ยนะครับอยากปีนพระองค์ขึ้นต้นตาลมากเลย
อย่าเลยครับพระองค์เขาก็มี limit ในการรับน้ำหนักอยู่และในสัปดาห์หน้าครับเราจะพาไปดูวิถีพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นที่ไหนติดตามให้ดีครับวันนี้ผมทุเรียน
ผม ครับ ผมต้นครับ
ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ล้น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 
มีข่าวดีมาบอกสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำติชม หรืออยากแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์กับรายการ ท่านสามารถส่งไปรษณียบัตรมาที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส วงเล็บบรรเลงครัวทั่วไทย เลขที่ หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ลุ้นรับของที่ระลึกเป็นเสื้อบรรเลงครัวทั่วไทยจำนวน ห้า รางวัล พร้อมจัดส่งถึงบ้านท่านในทันทีนะครับ